ในช่วงทศวรรษที่ช่วงประมาณ 80-90 เนี่ยมันมีเหตุการณ์หนึ่งซึ่งกระทบกับประเทศไทยด้วยที่เปลี่ยนแปลงการเติบโตของเศรษฐกิจญี่ปุ่นจนมันมีคำว่า The Lost Decade ด้วย
โอ้โหนี่
มันเกิดอะไรขึ้นครับ
เคนขอบคุณมากที่ถามครับเพราะว่ามันจะมี2เหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องเหตุการณ์แรกเราเคยไล่เลียงในตอนต้นนั่นก็คือ Plaza Accord
อืม
อีกก้อนหนึ่งอยากให้บอกไว้ก่อนก็คือคำว่า Lost Decade
ครับ
สองคำนี้มันมาต่อกัน
อืม
นะครับเมื่อสักครู่เราพูดถึงความยิ่งใหญ่ของญี่ปุ่นละนะครับมันคงไม่ใช่แค่นั้นละครับ เวลาที่แต่ละชาติแข่งขันกันสหรัฐอเมริกาก็เอา trade balance ดุลบัญชีนะครับดุลบัญชีการค้ามาดูโอ้โห เราสูญเสียสัดส่วนการตลาดในการส่งออกให้กับ2ประเทศหลักที่เคยแพ้สงครามและกลับมาอย่างญี่ปุ่นและเยอรมันเยอะมาก
อืม
เราจะแข่งขันได้อีกหรือเปล่าขาดดุลญี่ปุ่นมานานมากเหมือนที่ขาดดุลจีนตอนนี้
อืม
นะครับสหรัฐอเมริกาก็เลยคิดว่าแล้วจะใช้วิธีการอะไรนะครับในยุคสมัยของโรนัลด์เรแกนนะครับโดยที่มีรัฐมนตรีคลังชื่อเจมส์เอเบเกอร์คิดมาแบบนี้ เราประกาศลดค่าเงิน US ดอลลาร์ให้อ่อนค่าลงดีไหม
อืม
การลดค่าเงินนะครับมีความหมายว่าสินค้าที่ท่านจะส่งออกไปยังต่างประเทศเมื่อเทียบกับประเทศที่มีสกุลเงินแข็งค่ากว่า
อืม
ท่านจะถูกลงทันที
อืมจริง
เหมือนกับมี discount
ใช่
นะครับเป็นสิ่งที่ปัจจุบันนี้เขาขอไม่ให้ใครทำเพราะมันเหมือนกับเป็นการตัดราคากัน
ใช่ๆๆ
สหรัฐอเมริกาครับแน่นอนว่ามหาอำนาจหมายเลขหนึ่งของโลก
ทำไมเขาทำได้อะครับเนี่ย
ก็เป็นมหาอำนาจใช่ไหมเบรตตันวูดก็ทำมาแล้วนิกสันช็อคก็ทำมาแล้วงวดนี้บอกไม่ได้เงินเราแข็งเกินไปนะครับเจมส์เอเบเกอร์รัฐมนตรีคลังสหรัฐในเวลานั้นก็เลยเชิญรัฐมนตรีคลังของอีก4ชาติใหญ่ในกลุ่ม
<laughs> อา
G5 กลุ่ม G5 ก็มีคนผิวเหลืองชาติเดียวก็คือญี่ปุ่นนะครับ
อืม
เชิญมาอังกฤษไนเจลลอสัน เยอรมันนะครับก็คือแกร์ฮาร์ดสโตเทนแบร์กฝรั่งเศสปีแอร์เบเรโกวัวและญี่ปุ่นนะครับก็คือทางด้านของโนโบรุทากิชิตะนะครับตอนนั้นอยู่ภายใต้นายกรัฐมนตรีที่ชื่อว่า ยาซึโระนากาโซเน่นะครับก็มาประชุม ตอนแรกก็ไม่ได้รู้อะไร
ครับ
ปรากฏว่าเจมส์เอเบเกอร์ประกาศบอกว่าสหรัฐอเมริกาจะลดค่าเงินของตัวเองให้อ่อนค่าลง อ้าว ทุกคนอ้าวเฮ้ยตัดราคานี่
แบบนี้ก็ได้หรือ
อังกฤษกับฝรั่งเศสคงเฉยๆเพราะไม่ใช่เจ้าแห่งการส่งออก
ครับ
เยอรมันเองก็ คงเกาหัวตอนเป็นเยอรมันตะวันตกนะฮะญี่ปุ่นเองก็ต้องยอมรับว่า คู่ค้าที่ใหญ่ที่สุดก็คือสหรัฐอเมริกา
อืม
สหรัฐอเมริกาไม่ได้มาเพื่อปรึกษาครับมาเพื่อบอกให้ทำ
โดนตัดราคาเสียงั้น
ดื้อๆแต่ปุ๊บเรียบร้อย
ค่าเงินเยนแข็งโป๊กเลยตอนนั้น
ค่าเงินเยนก็แข็งค่าขึ้นมาประมาณ 20% ภายในเวลา1เดือนอะไรเงี้ย
โอ้โฮโหดมากอืม
เคนลองคิดดูสมมติสินค้าคล้ายคลึงกันอันนึงถูกกว่า
ครับๆ
20% ไม่แตกต่างกัน Made in US ทำยังไงล่ะครับญี่ปุ่นกลับมาตอนนั้น นายกรัฐมนตรีนะครับก็คือนาคาโซเน่เป็นนายกรัฐมนตรีที่อยู่ในตำแหน่งนานที่สุดคนหนึ่งรัฐมนตรีคลังนะครับก็คือเนี่ยรัฐมนตรีคลังที่ไปประชุมนะครับ
ที่พลาซ่าแอคคอร์ด
มาปั๊บ ใช้วิธีการแบบไหนดีก็เลยเชิญผู้ว่าการธนาคารกลางของญี่ปุ่นก็คือ BOJ นะครับชื่อว่าซาโตชิเนี่ยเข้ามาพูดคุยนะครับบอกว่า BOJ เราจะใช้วิธีการอะไรดีนะครับที่สุดแล้วเนี่ย แล้วทางด้านผู้ว่าการธนาคารกลางของญี่ปุ่นท่านก็บอกว่าเอาอย่างนี้ไหม เราใช้วิธีอัดฉีดสภาพคล่องเข้าไปในตลาดเยอะๆในืเมื่อกลไกของเราคือการส่งออกเนี่ยมันแผ่วตัวลง
อ ม อืม
เพราะฉะนั้นเราใช้วิธีการแบบนี้ก็แล้วกันด้วยการที่อัดฉีดสภาพคล่องเข้าไปอยู่ในตัวระบบ
อืม
นะครับเพื่อที่ว่าจะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยสามารถเติบโตได้รวดเร็ว
ก็คือเพิ่มไอ้ตัว supply เข้าไปเยอะๆอืม
ถูกต้องลดอัตราดอกเบี้ย
อืม
ขาหนึ่งซึ่งเดี๋ยวขานั้นจะคุยนะครับตอนนั้นสิ่งที่ญี่ปุ่นทำครับญี่ปุ่นก็มองว่าถ้าเราผลิตสินค้า made in Japan แล้วราคาแพงเราไปหาพื้นที่อื่นในการกระจายความเสี่ยงเรื่องการผลิตดีไหม
อืม
นะครับแล้วก็มองว่าอุตสาหกรรมรถยนต์ก็ดีอุตสาหกรรม
อิเล็กทรอนิกส์อืม
อิเล็กทรอนิกส์ก็ดีจะใช้ที่ไหนนะครับก็มีตัวเลือกอยู่หลายตัวครับที่สุดหวยมาลงที่ประเทศไทยครับ
อืม
ถามว่าหวยมาลงที่ประเทศไทยตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดก็เป็นยุคของพลเอกเปรมติณสูลานนท์
ใช่ครับ
เลือกประเทศไทยหลายสาเหตุนะครับ หนึ่งก็คือเรื่องของ ฝีมือแรงงานเราค่อนข้างดีแต่อีกส่วนหนึ่งลืมไม่ได้นะครับ อุตสาหกรรมในยุคหลังสงครามโลกครั้งที่2จะโตได้ท่านต้องมีพลาสติกครับ
อืม
ประเทศไทยมี ESB Eastern Seaboard
อา
ที่มีอุตสาหกรรมปิโตรเคมีเม็ดพลาสติกอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว
ครับ
ง่ายไหมล่ะ
แล้วเราค้นพบแหล่งก๊าซธรรมชาติด้วย
ก็คือแหล่งเอราวัณแหล่งแรกนะครับอันนั้นโชติช่วงชัชวาล
อืม ครับ
มีความหมายญี่ปุ่นก็ตัดสินใจว่า มาประเทศไทย
อืม
ก็เลยโยกย้ายฐานการผลิตมาอยู่ประเทศไทยแล้วก็อยู่กับเรามาตอนนี้ก็ประมาณสัก40 ปีแล้ว
และนั่นทำให้พื้นที่ชายฝั่งตะวันออกจึงมีร้านอาหารญี่ปุ่นแล้วก็มีคนญี่ปุ่นมากมาย
ถูกต้องเลยเคนทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดเราถึงได้ว่านี่คือ
ครับ
background ซึ่งประเทศไทยเองก็ยืนอยู่แวดล้อมด้วยประชาคมโลก
ครับ
และญี่ปุ่นก็เลยกลายเป็นพันธมิตรจริงๆเขาใกล้ชิดกับเรามานานละ
อืม
ก็เลยพันธมิตรที่ใกล้ชิดทั้งอุตสาหกรรมยานยนต์
อืม
นะครับรวมถึงอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ก็เลยมาจากญี่ปุ่นก็กลายเป็นอานิสงส์ไป
ครับ
สินค้าญี่ปุ่นก็ยังส่งออกได้เช่นการส่งออกผ่านประเทศไทยนะครับว่าประเทศไทยเป็นผู้ผลิตแล้วก็ส่งออกเช่นกระบะเราส่งไปออสเตรเลีย
อืมเพราะฉะนั้นต้นทุนมันก็จะถูกกว่า
เราส่งไปยังหลากหลายประเทศ ถูกต้องอันนี้ชัดเจนที่สุดเพราะค่าแรงต่ำกว่าค่าครองชีพต่างๆก็จะเป็นแบบนั้นแต่ด้านหนึ่งครับทางด้านของธนาคารกลางของญี่ปุ่นจากการลดอัตราดอกเบี้ยต่อเนื่องเช่นลองจินตนาการดูปัจจุบันถ้า
ครับ
Federal Reserve ของสหรัฐพูดว่า
อืม
ลดอัตราดอกเบี้ยลงตลาดหุ้นขึ้นไหม
อืม
ขึ้น เพราะว่าคนก็มองว่าต้นทุนทางการเงินมันต่ำก็กู้แบงก์ออกมาสิครับ
อืม ใช่ครับมาทำธุรกิจมาทำอะไรต่างๆอืม
ถ้าทำธุรกิจก็ดีไป ไม่ใช่ครับเอาไปทำอะไรครับเก็งกำไรในหุ้น
อืม
เอาไปเก็งกำไรใน อสังหาริมทรัพย์นะครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่ปี
อืมๆๆ
1985 Plaza Accord นะครับเรื่อยมาจนตั้งปี 1991 เคนเชื่อไหมครับว่า Real Estate นะครับของญี่ปุ่นใหญ่กว่าสหรัฐอเมริกาเคนมันจะเป็นไปได้ยังไงอะพื้นที่มัน ต่างกันแบบมหาศาลอะ พื้นที่นะครับในโตเกียวนะครับพื้นที่บริเวณใกล้ๆ Imperial Palace
ครับ
มีราคาแพงกว่ารัฐแคลิฟอร์เนียทั้งรัฐ มันบอกอะไรครับเคน
โอ้
อัดเงินเข้าไป
เก็งกำไรกัน
ไม่ต้องอธิบายเยอะเพราะว่าก่อนต้มยำกุ้งก็เป็นแบบนี้
ใช่ๆๆๆคือเงินมันล้นคือคน
ก็คือลักษณะเดียวกันคือ ได้เงินมาง่าย
กู้มาแล้วเนี่ยได้เงินมาง่าย
ได้เงินมาง่าย นะ ยัดเข้าไป จากนั้นราคาขึ้นราคาขึ้นหุ้นก็ขึ้น
อืม อืม
นิเคอิสูงที่สุดต้องบอกงี้ก่อนนิเคอิตอนนี้นะตอนนี้ 2023 อยู่ที่ 27,000 กว่าจุด
อืม
ในช่วงปี 1991 ครับเคน อยู่ที่ 38,915
คือฟังก็ดูเหมือนจะดีนะครับใช่ไหมเศรษฐกิจเติบโตหุ้นพุ่งแล้วก็ราคาอสังหาริมทรัพย์ต่างๆพุ่งไปก็เหมือนจะดีนะเหมือนเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจโอ้กำลังเร่งเครื่องอย่างเต็มรูปแบบเลย
ดูดีครับ เคนพูดได้ดีมากนะครับ สิ่งที่ BOJ นะครับโดยผู้ว่าคือซาโตชิซึมิตะเนี่ยท่านคิดก็คือว่าอัดฉีดสภาพคล่องเข้าไปผลิตภาพจะได้เพิ่ม
อืม อืม
แต่คนที่เอาเงินออกไปอ่ะมันไม่ได้เอาไปพัฒนาผลิตภาพนะฮะ
อ๋อมันไม่ได้เกิด product จริงๆ
สิ่งที่น่ากลัวครับบริษัทยักษ์ในญี่ปุ่นบริษัทยักษ์ในญี่ปุ่นนะครับขออนุญาตไม่เอ่ยนามบางบริษัทที่มีการเปิดเผยมากำไรครึ่งหนึ่งของบริษัทนั้น นะครับซึ่งอยู่ในกลุ่มเคเรสึเนี่ย ครึ่งหนึ่งของกำไรมาจากการลงทุนใน capital
โอ้โฮ
การลงทุนในอสังหาคุณไม่ต้องทำอะไรแล้วอ่ะ
อา
คุณไม่ต้องผลิตอุปกรณ์ใหม่เลยคุณก็มีกำไรมาครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะ
มันเหมือนกับไม่ได้มี real asset จริงๆไม่ได้มี productivity จริงๆถูกไหมครับ
ต้อง คือมันไม่มีน้ำหนักแล้วครับทุกอย่างเกิดจากการปั่นเพราะฉะนั้นความจำเป็นในการที่พวกเขาเนี่ยจะเร่งพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆทำไปทำไมอ่ะ
ครับ อืมๆๆ
ก็เอาเงินบริษัทมาฝ่าย Treasury ยัดเงินเข้าไปโอ้ยหุ้นขึ้นดีใจ จะพัฒนาอะไรล่ะครับ
อืม
ตอนในช่วงเวลาแบบนั้นเคนเชื่อไหมครับว่า Top
ครับ
50 บริษัทที่มีมูลค่าการตลาดใหญ่ที่สุดในโลก50บริษัทมีญี่ปุ่น32บริษัท
โอ้โฮ
แล้วเคนรู้ไหมครับจากวันนั้นสู่วันนี้เหลือเท่าไหร่
ครับ
2บริษัท
โอ้โฮ
เคนลองคิดดูแล้วกันว่าช่วงนั้นคือจุดพลิกผันจากญี่ปุ่นที่เป็น Super Rising Star เราไม่ได้โทษใครนะครับเพราะในช่วงนั้นผมเชื่อว่านายกรัฐมนตรี2ท่านคือนาคาโซเน่นะครับแล้วก็รัฐมนตรีต่อมารวมถึงซาโตชิซึมิตะท่านคงคิดว่ายัดเงินเข้าไปชดเชยกับการส่งออกที่เราน้อยลงเพื่อที่จะทำให้ทุกอย่างฟื้นตัวขึ้นมา
ครับ อืม
แต่พอคนในตลาดเนี่ย เอาเงินไปเก็งกำไร ต้องบอกว่าเรื่องนี้คลาสสิกมากนะครับต้มยำกุ้งบ้านเราก็เป็น
ครับ ใช่
ซับไพรม์สหรัฐก็เป็นแบบนี้
ใช่ๆๆ
ลักษณะเพียงแต่ญี่ปุ่นมันเกิดก่อนไงครับเกิดปั๊บญี่ปุ่นสะดุดขาครับ
อืม
นับแต่นั้น ธนาคารกลางญี่ปุ่นก็ได้ดูมอนิเตอร์ละตายละราคาอสังหาริมทรัพย์ที่มันขึ้นสูงเนี่ย
ครับ
ตอนหลังไม่มีคนมีเงินซื้อละ
อ๋อ
กลายเป็นว่าถืออสังหาริมทรัพย์เหล่านั้นในราคาแพงพูดง่ายคือติดดอยอสังหา
เก็งกำไรไว้อย่างเดียว ไม่มีคนอยู่จริงไม่มีอะไรต่างๆเลยเออ
หุ้น ณวันนี้ 27,000 กว่าจุดวันนั้น 38,000 กว่าจุดเคนมันไปขนาดไหนแล้วอะ
อืมๆ
พอมันไม่มีคนซื้อถือราคาแพง ทุกตัว drop หมด
ติดดอย
ก็เลยกลายเป็นเกิด credit crunch นะครับบริษัทที่ให้กู้เพื่อเอาไปเก็งกำไรอสังหา หรือว่าเอาไปเก็งกำไรในตัวหุ้นเองนะครับรู้ว่าสถานการณ์ไม่ดี ก็เลยขอให้มีการ force sales force sale ก็คือว่าราคาหุ้นตกแค่ไหนไม่รู้ คุณต้องรีบเอาเงินกลับมาคืนผม
อืม
เกิด credit crunch
อืม
เลือดหมดออกจากตัวจบ ทาง BOJ กับรัฐบาลจำเป็นต้องเดินหน้าเข้าไปในปี 1991 ปรับขึ้นดอกเบี้ยไปเรื่อยๆ
อ๋อ
ก็เลยกลายเป็นว่าในช่วงนั้นนะครับ หลังจาก 91 จนกระทั่งถึงปี 2000 ญี่ปุ่นเลยฟุบนะครับ
อืม
เพราะว่าต้องค่อยๆกลับมาแก้ปัญหาอันเกิดมาจากการอัดฉีดสภาพคล่องเกินขนาดเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจ
อืม
ซึ่งก็เป็นผลอีกทีมาจากการที่สหรัฐอเมริกาเล่นเกมที่เรียกกันว่า Plaza Accord ในปี 1995
คือมันเกิดจากปัจจัยภายนอกก่อนถูกไหมฮะแล้วญี่ปุ่นพยายามแก้เกมแต่มันเป็นการแก้เกมที่มันอาจจะไม่ได้ยั่งยืนอ่ะ
เราแก้เกมด้วยวิธีนั้น เป็น แก้เกมเสี่ยงแล้วคงไม่คิดอะครับว่าธุรกิจญี่ปุ่น
ครับ
แล้วก็นักลงทุนญี่ปุ่นจะใช้วิธีนี้
เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำธุรกิจที่มันจับต้องไม่ได้หรือว่าทำมาค้าขายในสิ่งที่มันเก็งกำไรมากเกินไปมันก็จะเกิดผลอย่างนี้ซึ่งอันนี้อย่างที่เฮียวิทย์บอกทั่วโลกหลายๆประเทศก็มีเคสแบบนี้เป็นเรื่องปกติ
มีคือจะเรียกว่า repeat แล้ว repeat อีก
อืม
แต่ประเด็นครับในช่วงทศวรรษ 90 ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ เทรนด์อินเทอร์เน็ตมาถูกไหมฮะ
อ๋อ
พอเทรนด์อินเทอร์เน็ตมาปั๊บญี่ปุ่นเองกำลังสารวนสารเก
ฮะ
บวกกับอาณาจักรใหญ่ของตัวเองที่มีอยู่ข้างหลัง
ฮะ
ก็คืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในยุคต่างๆเพราะฉะนั้นเคนจะสังเกตว่าเราเคยได้ยินโทรศัพท์มือถือจากญี่ปุ่นไหมในยุคปัจจุบัน
ที่มีความสำเร็จอย่างยิ่งเลย น้อยครับ
หลังสุดที่เราอาจจะได้ยินคือ Sony Ericsson
ใช่ครับ
หายไปเลย
อืมจริง
ในยุคที่เปลี่ยนแปลงไป
ครับ
นะครับหลายสิ่งหลายอย่างพลิกผันไปผมขอยกตัวอย่าง
อืม
<coughs> ยุค 90 เนี่ยผู้คนเริ่มต้นหันมาสนใจเรื่องของเทรนด์ดิจิทัล
อืม
ยกตัวอย่างอย่างครับเราจะพบว่าในยุคที่ Sony ทำ Walkman เสร็จทำอะไรต่อครับ Discman
อืมใช่
นะครับจาก Discman ก็จะเป็นอะไรครับ Mini Disc
อาครับ
ถูกไหมฮะมาทุกอย่างต้องมีฮาร์ดแวร์หมด พออินเทอร์เน็ตเกิดขึ้นชาวเยอรมันคิดค้น MP3 เข้ามา เอาละก็นั่งคิด จะทำไหมเป็น digital media player
อืม
ตอนนั้น Sony ต้องตัดสินใจนะครับว่าเขาจะทำไหม digital media player ก็ตัดสินใจเขาก็จะมี Sony Vaio
อาครับใช่ๆผมเคยใช้ด้วยอา
นะฮะ Sony Vaio แล้วก็จะมีรุ่นต่างๆมาคิดแบบครึ่งๆกลางๆเรายังมีลูกคนเดิมชื่อ
อ๋อ
Walkman อยู่เราจะทิ้ง Walkman Walkman เป็นที่นิยมทั่วโลกเลยนะ
อืม
ขายมาตอนนั้นน่าจะประมาณเกือบๆจะ300ล้านเครื่องแล้วอะ
อืม
เราดูแลลูกๆเราก่อน
อืม
ปรากฏว่าเทรนด์ MP3 ญี่ปุ่นเกาะทันไหมฮะ
อืม
Sony เนี่ยเห็น MP3 ซึ่งเขาพยายามทำมี standard worldwide จะได้ทำได้ Sony พยายามแปลงไฟล์ให้เป็นไฟล์ที่เล่นได้เฉพาะกับเครื่องของตัวเอง
อ๋อจำกัดไว้อยู่ระบบนิเวศของตัวเอง
ไม่รู้ถูกหรือผิด แต่เอาเป็นว่าในช่วงนั้นครับ เกาหลีหลังจากจบจากเศรษฐกิจตกต่ำปี 97 ค่อยๆขึ้นมา
อืม
ไม่รู้ว่าเคนทันไหม เครื่องผลิต MP3 ที่ค่อยๆโด่งดังขึ้นของเกาหลีมีชื่อว่า iRiver
โอ้ไม่ค่อยทันแล้ว
จำได้แล้วว่าเฮียไปซื้อ MP3 ครั้งแรก เอายี่ห้อ iRiver สิครับ ดังมากนะครับพี่
<chuckles>
นั่นคือเป็นสตาร์ทอัพเกาหลีในยุคนั้น สมัยนั้นอาจจะเรียก SME ยังไม่เรียกสตาร์ทอัพ
ครับ
แล้วก็เอาระบบ MP3 ที่เยอรมันคิดค้นเนี่ยแล้วมาทำเป็น digital media player
โอ้โฮ
ช่วงนั้นมันเป็นเหมือนช่วงที่ญี่ปุ่นเนี่ยค่อยๆ drop ลง
อา
ในขณะที่เกาหลีค่อยๆเชิดหัวขึ้น
ๆจริง
เราก็จะเห็นว่าจากนั้นบางคนเขาเรียกว่า Japanese Lost Decade
ครับ
ทศวรรษที่หายไป หลายคนพูดว่าไม่ใช่มันผิด ต้องเรียกว่า Japanese Lost Decade เป็นพหูพจน์ครับ
โอ้โฮมันหายไปหลายสิบเลย
มันหายไปจาก 91 ไปถึง 2003 จาก 2003 ค่อยๆผงกหัวขึ้น โอเค อันนั้นเป็นอุบัติเหตุภายนอกคือซับไพรม์กดดันทั่วโลก ไม่เป็นไร จากวันนั้นสู่วันนี้หลายท่านตั้งคำถามว่า เทรนด์ดิจิทัลญี่ปุ่นหายไปไหน
อื้อฮือ
นะครับ แล้วเทรนด์ที่ค่อยๆเกิดขึ้น EV ญี่ปุ่น
เออ
ตามทันไหม
ตกขบวนไหม
จากเดิมญี่ปุ่นคือ
เจ้าโลกอะ
หัวหอกนะ
ครับ
ในการพุ่งไปข้างหน้า
ครับ
สมมุติเราคุยถึงเรื่องเทคโนโลยี ผมไม่เอ่ยถึงคนนี้คนคนนี้ไม่ได้นะครับซอนมาซาโยชิ
อา
นะครับเป็นสิ่งที่เรียกว่าไซนิชิคังโกคุจินแปลว่าคนเกาหลีที่เกิดในญี่ปุ่น
ครับ
นะครับหลายท่านมองเห็นหน้าท่าน ตายแล้วบริษัท tech ที่ใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่นเป็นคนเกาหลีเหรอเขาเป็น
อือฮึ
generation ที่ 3 นะครับ ก็คือปู่เขาเนี่ยย้ายมาจากเมืองแทชอนมาทำเมืองที่ญี่ปุ่น ซึ่งญี่ปุ่นเองก็ไม่ได้ให้ความเคารพกับคนเกาหลีอยู่แล้ว
อืม
generation ที่ 2 คือพ่อเขาแล้วก็ตัวเขานะครับ บริษัทเขาซึ่งตอนนี้ใหญ่โตมากส่วนใหญ่เนี่ย ไม่ได้ทำเทคโนโลยีเองถูกไหมครับ
อืมใช่ครับ
เขาลงทุนกับ Yahoo เขาลงทุนกับ Alibaba
เป็น Investor
ถูกต้อง แล้วก็เป็นคนที่เอา iPhone เข้ามาขายในญี่ปุ่น
อืม
แต่อาจจะไม่ใช่ผู้สร้างเทคโนโลยีเหมือนกันกับที่ประเทศอื่นทำในยุค 90 และยุค 2000 ญี่ปุ่นเลยเหมือนหายไป
ครับ เออถ้าให้เฮียช่วยสรุปนิดหนึ่งว่ามันเกิดอะไรขึ้นจากช่วงที่รุ่งโรจน์มากๆเจอปัจจัยภายนอก Plaza Accord แล้วก็เรื่องการเงินที่ทำให้มันเป็นการเก็งกำไรมากจนเกินไป
อืม
แล้วก็มันก็เริ่มมีคู่แข่งหลายๆรายผมเปรียบเทียบเช่นเอาแค่ตัวไอ้ MP3 player เนี่ยหลังจากนั้นเราก็จะเริ่มเห็นอีก wave หนึ่งก็คือ
อืม
iPod
ถูกต้องอืม
ซึ่งอันนี้ก็เปลี่ยนโลกไปตลอดกาลเหมือนกันเพราะว่าใคร
ถูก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  จริง iPod มันก็คือ MP3 จำแลงอะพูดง่าย
ๆใช่แต่ว่ามันก็มีความได้เปรียบของมันที่ Steve Jobs ใส่เข้ามาค่อนข้างเยอะ
ถูกต้อง อืมอืม
ถ้าเป็นพวก consumer electronic อื่นๆ เช่นโทรทัศน์ เช่นโทรศัพท์มือถืออย่างเงี้ย เราก็จะเห็นเลยว่ามียี่ห้อเกาหลี
อ่า
โผล่ขึ้นมาแล้วแข่งขันได้อย่างน่าสนใจ จะเป็น LG จะเป็น Samsung ขึ้นมาแล้วก็ท้าชนได้ หลังๆในปัจจุบันนี้แทบจะเป็นอันดับต้นๆของโลกแล้วด้วยซ้ำ
แถมยังมีจีนอีกนะไฮเออร์เป็นอันดับที่หนึ่งโลกไปแล้วเงี้ย
ใช่ หรือรถยนต์อย่างเงี้ยเราก็จะเห็นเลยว่าก็เริ่มมีแบรนด์ใหม่ๆเกิดขึ้นโอเคในยุโรปในสหรัฐอเมริกามันเขาเป็นผู้นำอยู่แล้วแต่ว่าก็มีแบรนด์เกาหลี
อืม
แล้วตอนนี้ก็มีแบรนด์จีนถูกไหมฮะที่ขึ้นมา
อืม
สาเหตุทั้งหมดเนี่ยที่ทำให้ญี่ปุ่น ถ้าเรามองจากสายตาคนภายนอกผมไม่รู้ภายในเขาอาจจะพยายาม catch up อยู่เนี่ย ที่เขาไม่สามารถครอบครองความเป็นแชมเปี้ยนต่อเนื่องได้เนี่ยมันคืออะไรครับ
เอาข้อแรกก่อนเลยนะครับ การแก้ไขปัญหาจาก Lost Decade จาก Credit Crunch ในปี 1991 อันนี้ทำให้ต้องค่อยๆมา restore สถานะทางการเงินกันใหม่ แล้วมันพอดีว่ามันเป็นช่วงที่โลกเปลี่ยนกลายเป็น digitization นะครับ อันนี้ข้อที่ 1 2 ครับ สำคัญมากๆ ใช้คำว่าเขามีลูกคนเดิมๆที่เขาต้องดูแล
อืม
ลูกคนเดิมๆคือใครครับ Discman Mini Disc คุณจะ discontinue แล้วคุณ start all anew เริ่มต้นไป Media Player Supplier ที่มีเคเรตสุที่เราอธิบายมาสักครู่เคเรตสุแปลว่าอะไรครับ ทุกคนเป็นโครงข่ายเจ้าของแบรนด์ Supplier ทุกคนเป็นเครือข่ายกัน
โอ้
สมมุติผมทำแบบนี้ Supplier ผมตายดิ
เหมือนล้มโดมิโนก็ต้องล้มทั้งหมดเลย
ถูกไหมฮะ เอาดูง่ายๆเลย EV ปัจจุบันอ่ะ
ครับ
คนที่เขาทำ ห้องสูบ เสื้อสูบ piston conrod ที่อยู่ในเครื่องอ่ะ พอเป็น EV ยังไงครับเดินไปบอกเขาบอกว่า น้องเคนโทษทีนะครับ พี่จะเป็น EV ตายไหมครับ
อืม
ตายหมด ก็คงจะมีเรื่องของความถักทอของเคเรตสึที่เราต้องประคับประคองไปด้วยกัน
อืม
เหมือนง่ายๆครับ เราอยู่อย่างเงี้ยโลกเราเป็นดิจิทัล แต่ว่าสื่อที่เขามีโลกอนาล็อกเขาก็ต้องใช้อุปกรณ์เดิมไหม
ครับ
มันคล้ายกันก็ต้องมีภาระส่วนนั้นนะครับ
อืม อืม
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งครับ อันนี้ต้องยอมรับเลยนะครับ ญี่ปุ่นเกิดได้เพราะ perfectionist สมบูรณ์แบบทำดีที่สุด ในการที่จะออกผลิตภัณฑ์ใหม่อาจจะใช้เวลาหลายปีในการคิด execute ทดสอบ แต่พอ perfectionist กับโลกที่มันมีความ agile คือปราดเปรียวเปลี่ยนปุ๊บมาตลอดเวลาเนี่ย ช่วงเวลาที่คุณทำให้มันสมบูรณ์แบบโลกอาจจะเปลี่ยนไปอีก generation หนึ่งไปแล้ว
ผมเข้าใจยุคนี้มันต้อง fail fast ยุคนี้ต้อง fail forward ต้อง fail cheap
คือต้องบอกว่ามันเป็นเหมือน double edged sword ขออนุญาตกระแดะใช้ภาษาฝรั่งนะ ดาบสองคม
ครับ
double edged sword คมหนึ่งฟาดฟันศัตรู อีกคมหนึ่งพลาดมาบาดตัวเอง perfect คือสิ่งที่ดีครับ แต่พอโลกมันเปลี่ยนแปลงไปทุกอย่าง shelf life หรือว่าอายุบนหิ้ง
ครับ
ของสินค้าประเภทหนึ่งเนี่ยแป๊บหนึ่งมันหมดไปแล้วอะ
อืม
แป๊บหนึ่งมาดูเอาดู MP3 สิครับ ใช้เวลาเท่าไหร่
อืม
MP3 เนี่ยมีเวลาสั้นมากจากนั้น พอมา iPod เปลี่ยนเป็นรูปแบบอื่นๆ
อืม
ผนวกเข้าไปในโทรศัพท์มือถือ เห็นไหมมี MP3 มี iPod ผนวกระบบ Media Player เข้าไปในโทรศัพท์มือถือ
ใช่
ทุกอย่างเปลี่ยน MP3 เนี่ย เฮียใช้เวลาอยู่กับมันสั้นมากนะครับ
ใช่ๆๆตั้งแต่โทรศัพท์มือถือมันทำได้เราก็เลิก
ใช้เวลาอยู่กับมันสั้นมากๆอ่ะ คือตดยังไม่ทันหายเหม็นเนี่ยมันไปแล้วอ่ะ
เหมือนกล้องถ่ายรูปอะตอนนี้คนก็ถ้าเกิดไม่ใช่มืออาชีพจริงๆอะก็ไม่ค่อยซื้อกันแล้ว
ถูกต้อง แต่พอมันเปลี่ยนแล้วมันเปลี่ยนเร็ว
อืม
เปลี่ยนเร็วปั๊บ ญี่ปุ่นอาจจะถนัดกับการที่ว่า ค่อยๆทำให้สมบูรณ์แบบที่สุด
อืม
กลายเป็นโลกแบบนั้น
อืม
นะครับ ซึ่งตรงนี้เฮียขอข้ามไปสู่อุปนิสัยแล้วกัน เพราะว่าไหนๆเราคุยถึงเรื่องยักษ์ใหญ่เอเชียเหนือ
ได้ครับ
3 แห่งเนาะ
ครับ
สังเกตว่าทำไมญี่ปุ่นทำงานกับคนไทยได้ดี
อืมๆๆ
เพราะคนไทยเราทำอะไรเนี่ยละเลียด ประณีต เหมือนเกาหลีไหม ไม่เหมือน
<chuckles> ไม่เหมือน
เกาหลีถ้าดูหนังเกาหลีจะได้ยินคำนึงนะปาริปาริมาซิมกะเร็วๆดิ ทุกอย่างคุณเร็วเท่าไหร่แล้วเนี่ยสมมติ
<laughs>
fast forward คูณ2คูณ 4ยิ่งเร็วยิ่งดีโอเคไหมฮะทนแรงกดดันได้
อืม ครับ
คนจีนเป็นไงครับ
อืม
คนจีนนี่โดยอุปนิสัยใจคอเราจะได้ยินคำนี้ ไปที่ไหนนะครับถ้าเกิดเขารักเคนมากๆเขาจะบอกว่าให้เคนค่อยๆทำทุกอย่างเช่น เขาเอาอาหารให้เคนกินเขาพูดว่า เซนเซิงมันชื่อล่ะค่อยๆกิน เวลาเคนจะเข้ามาในบ้านเฮ้ยมันโจล่ะค่อยๆเดิน ผมเคยงงมาตลอดว่า ทำไมเขาต้องบอกว่าให้ทุกอย่างช้าๆเฮ้ยในมันโจล่ะค่อยๆเดินค่อยๆกินค่อยๆทำนี่มันเฮอล่ะค่อยๆเดินเพราะอุปนิสัยคนจีนคือเข้าพรวด เหมือนเฮียเงี้ยปุ๊บปั๊บเข้าใจป่ะคือทำอะไรปั๊บยังไม่ได้
<laughs> เข้าพรวด
process เราเข้าพรวดละเพราะเราเวลาจะกินวางอาหารปั๊บ
เข้าพรวด อ๋อรีบรีบรีบ
เราเลือดจีนนะเรารู้
ครับ
ทุกคนจะพูดว่าทำไมเฮียทำอะไรรีบๆก็กูเติบโตมาเวเนี้ยมันอยู่ในเลือดกูนี่แหละ
อืม อาจริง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 
นะฮะเพราะฉะนั้นคนจีนทำอะไรมันเชื่อมึงไม่ต้องรีบกินเดี๋ยวมึงติดคอ
ผมนี่แต่ก่อนเวลาตรุษจีนหรือว่าไปกินข้าวกับที่บ้านนะไม่เคยได้นั่งชิลเลย สั่งสั่งสั่งมาวาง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 กินเสร็จกลับบ้านเลย
ถูกต้องและเผลอๆดูจับเวลานะเรากินไปครึ่งชั่วโมงเอง
<chuckles>
ถูกไหมฮะนี่เพราะฉะนั้นเนี่ยนิสัยของมหาอำนาจทางเศรษฐกิจเอเชียเหนือ3ชาติแตกต่างกัน
ครับ
เกาหลีคือคุณเร็วเท่าไหร่ยังเร็วไม่พอ
อืม
เขาก็เลยมองเวียดนาม
อ๋อเขาอดทนเนาะอืม
มาแบบเดียวกันเร็วเท่านั้นจึงจะครองโลก
อืม
จีน เร็วไปเข้าพรวดคือเหมือนกับเข้าบอลนะฮะเข้าพรวดพรวดวืดนะเพราะฉะนั้นค่อยๆทำ
ครับ ครับ
มั่นโจมั่นชื่อมั่นเหอ
อืม
ญี่ปุ่นไม่ใช่ครับ ค่อยๆทำเพื่อความสมบูรณ์แบบ
อืม
เข้ากับไทยไง
ตะต่อนยอนหน่อย <chuckles>
คน ไทยคือคนไทยเนี่ยช้าแต่อาจจะไม่ได้สุขุมเหมือนญี่ปุ่นญี่ปุ่นน่ะช้าแล้วเขาก็มาเทรนคนไทย
อืม
ให้มีความละเอียดกับทุกๆจุดคิดไว้แล้วว่าทุกอย่างจะเป็นยังไง เราไล่เรียงประวัติศาสตร์ว่าทุกอย่างญี่ปุ่นวางแผนไว้หมดถูกไหม
อืม
นะอันนี้เหมือนกัน พอมันมาเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นอุปนิสัยที่ว่า carry มาสินค้าญี่ปุ่นท่านซื้อรถก็ดี อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าก็ดีสมบูรณ์แบบเหลือเกิน
อืมคุณภาพดี
แทบไม่ต้องเคยเข้าไปซ่อมเลยนะฮะคือมันสมบูรณ์แบบมากเหลือเกิน พอมาเป็นแบบนี้พอมายุคใหม่ครับ จะ launch สินค้าใดใช้เวลา5ปีไม่ใช่
อืมจริง
จีนทำทันที
อืม
ขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นกรณีเสี่ยวมี่ทำไมผลิตภัณฑ์เขาเยอะแยะเลย
ครับ อืม
เพราะ ทำปั๊บ รีบเข็นออกมาก่อน ให้ลูกค้าเนี่ยได้มีประสบการณ์ก่อนว่าดีไม่ดี
อืม
ดีก็พัฒนาต่อ
ใช่
แต่ถ้าเกิดเป็นญี่ปุ่นไม่ใช่ครับต้องดีที่สุดไร้ที่ติ
โอ
จึงค่อย้เปิดตัว
โอ้
แต่ว่าด้วยสปีด
ของโลกอืม
มันไม่เหมือนกันแล้ว
คือปรัชญาในการทำงานทำธุรกิจเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สอดคล้องกับบริบทโลกในแต่ละช่วง
ผมเจอคนที่เป็นผู้บริหาร รถยนต์จีนนะเขาไปเรียนที่จีนใช้คำนี้ คนจีนพูดว่าขึ้นฝั่งแล้วค่อยว่ากัน มีความหมายว่าของคนไทยคือไปตายเอาดาบหน้า
<laughs> อาครับๆทุบหม้อข้าว <chuckles>
上岸了就想<coughs> ขึ้นฝั่งแล้วค่อยคิดกัน แต่ถ้าเป็นญี่ปุ่นท่านลองคิดดูวันที่เขาโจมตีบริติชมาลายาบริติชฮ่องกงเนี่ยเขาวางแผนแล้วว่าโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์ก่อน ขากลับโจมตีฟิลิปปินส์ต่อ จากนั้นเข้ามาคุยกับ ดิเรกชัยนามท่านรัฐมนตรีต่างประเทศบ้านเรา
อืม
จากนั้นเข้าฝั่งคิดมาหมดแล้ว
อืม
ว่าเข้ามาว่าจะเข้าไปแบบไหนแต่ของคนจีนทั่ว
อืม
ๆ ไปสร้างอันเลยจื้อเสียง ขึ้นฝั่งไปก่อน
ครับ
เดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ญี่ปุ่นคิดว่าเข้าตรงนี้เอาน้ำมันจากไหน
อืม
ดีแบบนั้น
อืม
แต่ว่าพอดีว่าในบริบท2ทศวรรษเนี้ย
ครับ
โลกมันอาจจะเปลี่ยนไป แล้วก็มีคู่แข่งซึ่งแบบเกาหลีไปดิไปดิเร็วๆ
อืม
หรือประเภทแบบจีนที่ขึ้นฝั่งแล้วค่อยคิด
อืม
มันทำให้โลกเปลี่ยนไป ญี่ปุ่นเลยมีจังหวะที่อาจจะ drop ลงไปแต่ต้องบอกว่าสารตั้งต้นของเขาคือมนุษย์
อืม อืม
ยังไงก็ตามไม่ธรรมดา พร้อมที่จะกลับมาเสมอ อันนี้ต้องพูดแบบนี้เลยนะเขาพร้อมที่จะกลับมาเสมอด้วย
ครับ
humanware และด้วยศักยภาพที่เขามีอยู่
ครับ
The Secret Sauce. Global Economic Background.